สวัสดีครับ ผมนายสาปูวัน สาและนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ 624N46130 นะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดในหัวข้อโภชนาการในเด็กนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักความหมายของโภชนาการกันก่อนนะครับ ภาวะโภชนาการในเด็กนะครับ ก็คือสภาวะร่างกายจากการที่ได้รับสารอาหารนะครับ หากได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นภาวะขาดสารอาหารนั่นเองนะครับ ผลกระทบนะครับก็จะมีในด้านของด้านสติปัญญานะครับ เด็กเทอมที่มีน้ำหนักต่ำกว่า 2,500 กรัมนะครับ ก็จะมีความสามารถทางสติปัญญาต่ำนะครับ แล้วก็จะพร่องพัฒนาการทางด้านอารมณ์นะครับ แล้วก็ด้านสุขภาพนะครับ ก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำนะครับ ติดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระร่วงนะครับ แล้วก็ทางด้านของสุขภาพเมื่อเป็นผู้ใหญ่นะครับ เด็กที่ขาดสารอาหารนะครับ เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโรคเรื้อรังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับ เด็กที่มีภาวะขาดสารอาหารนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากกว่าเด็กปกตินะครับ ก็จะเป็นเด็กขาดสารอาหารเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะครับ เนื่องจากเด็กป่วยบ่อยนะครับ ต่อไปนะครับ ความต้องการพลังงานและสารอาหารนะครับ นมมารดานะครับ เป็นอาหารที่ดีที่สุดในเด็กทารกวัย 6 เดือนแรกนะครับ หากแม่นะครับมีโรคต่างๆนะครับที่มีผลกระทบต่อน้ำนมนะครับ ก็เราสามารถให้นมผสมตามสูตรต่างๆ ได้ดังนี้ 1 นะครับ นมมาตรฐานนะครับ เป็นนมผสมที่ผลิตจากโรงงานนะครับ ที่มีการควบคุมปริมาณสารอาหารให้ใกล้เคียงกับนมมารดานะครับ มีพลังงานเท่ากับนมมารดานะครับ อยู่ที่ 20 แคลอรี่นะครับ 2 นะครับ สูตรนมทารก Preterm นะครับ เป็นสูตรเฉพาะนะครับ เราจะให้จนกว่าทารกมีน้ำหนักต้องตามความต้องการนะครับ สูตรนี้นะครับจะให้พลังงานอยู่ที่ 22-24 แคลอรี่นะครับ 3 นะครับ สูตรต่อเนื่องนะครับ ใช้ในเด็กอายุ 3 เดือนไปจนถึงอายุ 3 ปีนะครับ ดัดแปลงมาจากนมวัวนะครับ ไม่เหมาะสมกับเด็กทารกที่มีอายุน้อยกว่า 1 ปีนะครับ ครับ ต่อไปนะครับพลังงานและสารอาหารนะครับที่มีความต้องการในเด็กวัยทารกและก็วัยเด็กเล็กนะครับ 1 นะครับพลังงานนะครับ พลังงานนะครับมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตในร่างกายนะครับ แล้วก็มีความสำคัญต่อการทำงานต่อเซลล์ในระบบต่างๆ ในร่างกายด้วยเช่นกันนะครับ อีกทั้งนะครับก็จะเป็นพลังงานหลักนะครับที่จะเลี้ยงไปจนถึงสมองนั่นเองครับ 2นะครับโปรตีนนะครับแหล่งอาหารนะครับก็จะมาจากเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็ไข่นะครับหากขาดโปรตีนนะครับก็จะมีภาวะแคระนะครับเตี้ยนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อลีบนะครับ3นะครับแคลเซียมนะครับก็จะช่วยสร้างเสริมกระดูกนะครับทำให้ฟันแข็งแรงนะครับหากขาดแคลเซียมนะครับก็จะเป็นแบบว่าชารอบปากนะครับแล้วก็ตะคริวนะครับ 4นะครับเหล็กนะครับก็จะมาได้จากอาหารจำพวกของ ตับนะครับแล้วก็เลือดหมูนะครับพวกเครื่องในพวกนี้นะครับหากขาดในช่วงของ 1-2 ปีนะครับก็จะทำให้เด็กมีการพัฒนาการไม่เท่ากับเด็กปกตินะครับ5นะครับไอโอดีนนะครับมีผลกระทบต่อปัญญานะครับอาหารนะครับก็จะมาได้จาก พวกของสาหร่ายทะเลแห้งนะครับหากขาดเหล็กไอโอดีนนะครับก็จะมีการเรียนรู้ได้ช้านะครับแล้วก็รู้สึกง่วงนอนตลอดเวลานะครับ6นะครับสังกะสีนะครับหากขาดสังกะสีนะครับก็จะมีภาวะเตี้ยนะครับแล้วก็อาหารก็มาได้จากพบได้มากจากเนื้อ ในเนื้อสัตว์ทะเลนะครับอย่างเช่นหอยนางรมอะไรพวกนี้นะครับ7นะครับวิตามิน A นะครับมีความสำคัญต่อการมองเห็นนะครับหากขาดวิตามิน A นะครับก็จะ มีการตาบอดในเวลากลางคืนนะครับอาหารก็มาได้จากพวกตับสัตว์และก็แครอทอะไรพวกนี้นะครับ8นะครับวิตามิน B1 นะครับก็ช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่นะครับหากขาดนะครับก็จะเป็นโรคเหน็บชานะครับ9นะครับวิตามิน B2 นะครับป้องกัน การถูกทำลายนะครับหากขาดวิตามิน B2 นะครับก็จะเป็นปากนกกระจอกนะครับอาหารก็จะมาได้จากเนื้อสัตว์นะครับเครื่องในสัตว์อะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับ10นะครับเป็นวิตามินซีนะครับต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะครับหากขาดวิตามินซีนะครับก็จะเป็นโรคและกระปิดและกระเปิดนะครับอาหารที่มาจากวิตามินซีนะครับก็ได้จาก ฝรั่งนะครับแล้วก็ส้มเขียวหวานเป็นต้นนะครับการเลี้ยงทารกด้วยนมมารดานะครับนมมารดาเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามีสารอาหารที่มากกว่า200 ชนิดนะครับ ต่อไปนะครับการส่งเสริมภาวะโภชนาการในเด็กวัยทารกและก็วัยเด็กเล็กนะครับ1นะครับก็ให้มี นโยบายในการเลี้ยงลูกด้วยนมมารดานะครับให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ2นะครับมีการอบรมบุคลากรทางการแพทย์นะครับหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับให้มีทักษะนำ นโยบายมาปฏิบัตินะครับ3นะครับชี้ประโยชน์วิธีการเลี้ยงทารกด้วยนมมารดาแก่หญิงตั้งครรภ์ ทุกคนนะครับ4นะครับช่วยมารดา เริ่มให้ทารกดูดนมในครึ่งชั่วโมงแรกหลังคลอดนะครับ5นะครับแสดงให้รู้วิธีการเลี้ยงทารกด้วยนมมารดานะครับ6นะครับอย่าให้สารอาหารอื่นให้แก่เด็กนะครับในnewborn นะครับ 7นะครับให้มารดานะครับทารกอยู่ด้วยกันภายใน 24 ชั่วโมงนะครับหลังคลอดนะครับ 8นะครับสนับสนุนให้ทารกดูดนมมารดาทุกครั้งเมื่อทารกต้องการนะครับ 9นะครับอย่าให้ทารกดูดหัวนมปลอมนะครับ สุดท้ายนะครับส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มสนับสนุนนะครับ การเลี้ยงดูด้วยนมมารดานะครับ ต่อไปนะครับจะมาพูดในหัวข้อปัญหาโภชนาการในเด็กที่สำคัญ แล้วก็การพยาบาลนะครับภาวะขาดสารอาหารนะครับ1นะครับโรคขาดโปรตีนและขาดพลังงานนะครับ เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยนะครับ พบเจอได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พบในเด็กที่มีบิดามารดา มีฐานะเศรษฐกิจที่ยากจนนะครับทำให้เด็กได้รับสารอาหารหรือพลังงาน สารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับมีผลทำให้สมองนะครับมีการเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็เด็กมีสติปัญญาต่ำกว่าเด็กปกตินะครับ สาเหตุหลักๆก็จะมาได้จากทารกได้รับนมมารดาที่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ แล้วก็ทารกหรือเด็กนะครับได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนั่นเองนะครับ ลักษณะทางพรีคลินิกนะครับ1นะครับ marasmus นะครับก็จะเป็นภาวะที่ขาดอาหารที่ให้พลังงานนะครับหรือให้แคลอรี่นะครับจะพบในเด็ก infant นะครับเด็กจะมีลักษณะหนังหุ้มกระดูกนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อลีบนะครับแล้วก็ไม่มีไขมันใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็ไม่บวมนะครับเส้นผมนะครับจะหลุดง่ายนะครับแล้วก็โรคแทรกซ้อนที่จะพบบ่อยที่สุดนะครับก็จะเป็นติดเชื้อในทางเดินอาหารนะครับ2นะครับ Kwashiorkor นะครับเป็นภาวะขาดสารอาหารโปรตีนนะครับจะพบในเด็กโตขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีลักษณะเด่นก็คือบวมกดปุ่มไม่เจ็บนะครับ3นะครับ Marasmic Kwashiorkor นะครับก็จะเป็นภาวะขาดสารอาหารทั้งขาดสารอาหารโปรตีนและก็ขาดพลังงานนะครับก็จะมีอาการหลักก็คือจะบวมคล้าย Kwashiorkor นะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อลีบคล้าย marasmus นะครับ2นะครับภาวะการเลี้ยงไม่โตนะครับมีการเจริญเติบโตที่ต่ำกว่าปกตินะครับบวกกับขาดสารอาหารนะครับก็จะทำให้เด็กมีน้ำหนักต่ำกว่านะครับแล้วก็อาการทางพรีคลินิกนะครับก็จะเติบโตช้านะครับเตี้ยนะครับแคระแกร็นนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมที่แปลกๆนะครับการวินิจฉัยนะครับก็จะตรวจร่างกายซักประวัติประเมินพัฒนาการเบื้องต้นนะครับแล้วก็การรักษานะครับเราจะให้สารอาหารทดแทนเข้าไปนะครับต่อไปนะครับหลักการให้อาหารเด็กที่มีภาวะเลี้ยงไม่โตนะครับ1นะครับจัดให้เจ้าหน้าที่คอยให้นมอาหารแก่เด็กนะครับ2นะครับจัดให้มีบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ3นะครับให้พูดคุยกับเด็กนะครับแนะนำวิธีการทานอาหารนะครับ4นะครับคงเส้นคงวานะครับไม่บังคับเด็กนะครับ5นะครับนั่งกับเด็กนะครับกระตุ้นให้เด็กมีการสบตากันนะครับ6นะครับก็ติดตามจังหวะการทานอาหารของเด็กนะครับ กิจกรรมการพยาบาลนะครับ แนะนำนะครับให้ผู้ปกครองนะครับจัดสิ่งแวดล้อมนะครับที่เหมาะสมนะครับต่อการให้นมหรืออาหารแก่เด็กนะครับ แล้วก็จัดอาหารที่เด็กชอบนะครับ แล้วก็บันทึกการให้อาหารอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับภาวะโภชนาการเกินนะครับหรือโรคอ้วนนั่นเองนะครับ ก็มักจะเกิดปัญหาน้ำหนักเกินนะครับ ระหว่างอายุ 4-8 ปีนะครับ แล้วก็จะเป็นโรคอ้วนก่อนอายุ 25 ปีนะครับ ต่อไปนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคอ้วนนะครับ1นะครับการบริโภคอาหารที่มากเกินไปนะครับ อย่างเช่น อาหารด่วนนะครับ อาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารแบบพวกแบบทอดมันพวกนี้นะครับ2นะครับเป็นปัจจัยทางพันธุกรรมนะครับบิดามารดา 80%นะครับที่เป็นโรคอ้วนนะครับก็จะส่งผลให้เด็กเกิดมาเป็นโรคอ้วนเช่นเดียวกันนะครับ3นะครับการให้พลังงานน้อยนะครับบวกกับการดูทีวีนานๆครับ4นะครับปัจจัยสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างเช่นขาดเด็กนะครับขาดโอกาสการเล่นนอกบ้านนะครับทำให้เด็กอยู่แต่ในบ้านนะครับมีแต่แบบกิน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 อยู่แต่ในบ้านนะครับก็จะทำให้เป็นโรคอ้วนได้นะครับ5นะครับก็จะมีความผิดปกติของระบบต่อมไร้ท่อนะครับ อาการและอาการแสดงนะครับในระยะแรกนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเด็กนะครับก็จะมักมีปัญหาในทางสังคมอารมณ์นะครับ การวินิจฉัยนะครับก็จะประเมินน้ำหนักเทียบกับความสูงนะครับ แล้วก็เราจะวัดความหนาของไขมันชั้นใต้ผิวหนังนะครับ แล้วก็ BMI นะครับ ผลกระทบจากโรคอ้วนในเด็กนะครับ ก็จะมีระบบทางเดินหายใจนะครับ อย่างเช่นระบบทางเดินหายใจอุดกั้นนะครับ มีการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ เสี่ยงต่อการเป็นโรคหืดได้นะครับ การพยาบาลเด็กที่มีภาวะโรคอ้วนนะครับ1นะครับก็จะสร้างความเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับ2นะครับควรมีการเคลื่อนไหวของร่างกายตลอดเวลานะครับ3นะครับกำหนดให้มีระยะเวลาออกกำลังกายนะครับ30 นาที อย่างน้อย 3 ครั้งต่อวีคก็ได้ครับ ต่อไปนะครับการให้ความรู้ในการป้องกันโรคอ้วนนะครับ1นะครับควรทานอาหารว่างไม่เกินวันละ2มื้อนะครับมื้อละไม่เกิน 150 แคลอรี่นะครับ2นะครับอาหารว่างที่มีติดบ้านนะครับไม่ควรที่มีอาหารหวานหรืออาหารที่มีพลังงานสูงนะครับ3นะครับฝึกให้ทานผักเป็นนิสัยนะครับ4นะครับทานอาหารเป็นเวลานะครับ5นะครับลดกิจกรรมที่ไม่เคลื่อนไหวนะครับไปนะครับการให้ความรู้เพื่อการคงไว้ซึ่งน้ำหนักที่ต้องการนะครับ1นะครับควรทานอาหารเช้าทุกวันนะครับ2นะครับทานอาหารไม่ควรดูทีวีไปด้วยนะครับ3นะครับเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนครับ4นะครับควรปรุงอาหารด้วยการต้มการย่างการอบนะครับ5นะครับบันทึกการรับประทานอาหารทุกวันนะครับ ต่อไปนะครับหลักการพยาบาลเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องของการโภชนาการนะครับ1นะครับประเมินภาวะโภชนาการนะครับ2นะครับค้นหาสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับปัญหาโภชนาการนะครับ3นะครับดูแลให้เด็กได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับ4นะครับติดตามประเมินภาวะโภชนาการอย่างต่อเนื่องนะครับ5นะครับป้องกันปัญหาโภชนาการโดยการให้โภชนาการศึกษาแก่เด็กครอบครัวชุมชนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณครับ